นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนนท์นะฮะ เอ่ออยู่กับเดสก์ท็อปนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำโปรนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ เอ่อ dislike ได้นะครับ ไม่เป็นไร ใครชอบก็ ไลค์ได้นะครับ ไม่ว่าไม่ว่ากันครับ ใคร dislike ใครไลค์ไม่ว่าไม่ว่ากันครับนะ ก็ผมจะเอาไปปรับปรุงนะครับ ในเรื่องนี้ ใคร dislike แล้วก็จะเป็นโปรนะครับ ก็ ใครที่อยากจะเล่นเปลี่ยนบรรยากาศในการ ลองโกงบ้างสิ ลองอะไรบ้างสิ อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับโปรแกรมนี้นะฮะ เข้าไป ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าเกมก่อนนะ โอเค รอสักครู่นะครับ มันเป็นการโกงทั้งไอเทม แล้วก็แฮกอะไรอีกมัน แฮกอะไรอีกสองสามอย่างนะ ลอง ลอง โหลดไปดูกันนะครับ Sorry Steam not อะไรวะ แป๊บนึงนะครับ ขอสักครู่แป๊บ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็อยู่ในเกมนี้แล้วนะครับ โอเค ก็นะ ก็พอเปิดเกมเข้ามาแล้วก็พับพับหน้าจอไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าที่ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมา ผมจะ ให้ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ด้านล่าง description นี้นะครับ เอ่อ <laughs> ทำเร็วไปแล้ว เปิดโปรแกรมนี้นะครับ ขึ้นมา แล้วก็ ไปดูในไฟล์ ไอ อาร์ แล้วก็เปิดโปรแกรมนี้ฮะ นะ เอาแบบฉบับเร็วนะครับ เร็วแบบเรียบง่ายนะครับ รวดเร็ว โอเค ขึ้นมาอย่างนี้กดเลยครับ กด ค้นหานะครับ เกมนะ มันจะอยู่กันเดี๋ยวล่างๆครับ ลองดูนะครับ กดอะไรต่อนะกด add ครับ add เข้าไป ก็คือ add พวก นะฮะ ตัวที่เอาไว้โกงนั่นแหละนะ โอเค ก็เดี๋ยวลืมบอก ก็คืออยู่ในไฟล์นี้นะครับ ก็คือไอ้ไฟล์นี้แหละนะ คุณเอาโฟลเดอร์นี้ไว้ไหนก็ไปอยู่ไปไปเอาที่นั่นแหละนะ โอเคครับไป เรียบร้อยครับ เจาะเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ทำการเข้าเกมเลยครับ รอมันแป๊บหนึ่ง โอเค มันถ้าขึ้นอย่างนี้แปลว่าคุณเจาะเข้าระบบมันเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเข้า เจาะเข้ามาในเกมได้แล้ว ก็คือเอาโปรใส่เข้าไปในเกมได้แล้ว นะ ง่ายๆครับ ไม่ต้องทับไฟล์นู้นทับไฟล์นี้อะไร ก็ทำเป็นทำแม่งแบบนี้ครับ นี่ นะ โอเค กด play เอ่อ single player จะโกงได้ แต่ multi multi ไม่สามารถโกงได้ multi จะโกง ได้เฉพาะแฮกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเกรียนมากแล้วนะครับ แค่แฮกเนี่ย นะ โอเค มาดูอย่างแรกเลยครับ โกงของ นี่ นี่คือของทั้งหมดที่อยู่ในเกมนะครับ ลองหาดูเยอะมากนะ ทั้งปืนลูกกระสุนเป็นไอเทมนะครับ รถไม่สามารถ รถไม่มีรถนะครับ เวอร์ชันนี้ไม่มีไม่มีเรียกรถ ไม่มีอะไร ส่วนตรงนี้ครับ ข้างบนเป็น ไอ ดี ของ ไอ ดี ของก็จะเปิด เปิดนะครับ นี่ครับ นะ โค้ดไอเทม หรือไม่ก็นี่ก็ได้นะ item list นะครับ ก็จะมีสมมติคุณจะเอา อืม ขวานนะครับ ก็จะมาดูข้างหน้าขวานนี่ครับ แปดพัน อย่างนี้นะ ก็รหัสของของนั้น แปดพัน คุณก็มาใส่ แปดพัน ข้างล่างเป็นจำนวนใส่นะฮะ ข้างล่างก็เป็นจำนวนของ โอเค ลองดูนะ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ขวานมาหนึ่งอัน ใช่ เพราะผมสั่งไปแค่หนึ่งอัน แล้วก็จะมาตัดไม้ อืม ต่อมานะครับ เป็นระ เป็นระบบ Speed Hack อันนี้ก็จะทำให้เกมเร็วนะครับ สังเกตเมฆข้างบนครับ อ่า สังเกตดูได้ เห็นไหม ก็คือทุกอย่างมันจะเร็วหมด นี่แหละครับที่เอาไว้โกงในมิวติก็คือเราจะเร็วแต่คนอื่นไม่ได้เร็วเหมือนเรา นะ ส่วนเนี่ยมีแค่นี้ครับ อันนี้ก็คือแบบว่านี่ก็ไปศึกษาเองครับ ก็คือมอง player มองซอมบี้ มองไอเทมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไปศึกษาเอง ข้างล่างนี่ไม่รู้เหมือนกันวะ <laughs> ไม่เคยใช้เลย โอเค แค่นี้ครับ นะ ที่เหลือก็ลองไปศึกษาคร่าวๆนะครับ ก็ ก็ผมก็เข้าใจนะ ก็เลยเอามาลงให้โปรอะ ก็ผมก็ไม่ได้เอา ผมก็ไม่ ผมก็เอาง่ายๆก็ไปก๊อปเข้ามา <laughs> นะครับ เดี๋ยวให้เครดิตไว้ครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องมาต่อว่าครับ มีเครดิตนะ ก็เข้าไปดูของเขาได้นะครับ ผมก็ทำเหมือนกันเลยเนี่ยนะ แค่มาพูดภาษาไทยเฉยๆเนี่ย โอเค พอละ ขั้นก่อนเอาการเอาโปรออกมึงก็ปิดแม่งให้หมดอ่ะจริงๆนะ เออ แค่นั้นเอง มันก็โปรมันก็ออกไปเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ เออ อย่าลืมเปิดเกมก่อนเข้าโปรแกรมนะเว้ย ไม่งั้นมันไม่ขึ้นชื่อนะเว้ย เตือนแล้วนะ เออ แล้วนี่ก็ไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วย นี่เวอร์ชันหนึ่งจุดแปด ไปยันสองจุดเท่าไหร่แล้วมั้งนะครับ แต่ผมว่าเวอร์ชันเนี้ยผมใช้ ผมใช้ ผมใช้เป็นสุดละ เวอร์ชันอื่นมัน มันมีบินเพิ่มมาอีกอะ ลองลองไปหาดูแล้วกันนะครับ นะ อันนี้ก็เอามาให้ใช้กันแบบโกงไอเทม ก็คือขี้เกียจหาไอเทม ประมาณนี้นะครับ ก็นะ <laughs> โอเค บ๊ายบายครับ